Somebody, yeah, that's my Maserati going ham. No salami, that's your chick. If I like it, then I'm straight. Bo garden in a club.
สวัสดีครับผมอาเต๋านะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่องอาเต๋าสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมไม่ได้มาสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำความรู้จักกับเจ้ากระบะนะครับ ยกสูงที่ราคาถูกที่สุดนะครับ แล้วก็มีออปชันนะครับที่ดีที่สุดในตลาดอีกด้วยนะครับ จะเป็นรุ่นไหนนะครับ เราไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้ารถ Next Gen นะครับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองนะครับผม รุ่นนี้นะครับอ่า Ranger Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถกระบะยกสูงนะครับ ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เป็นกระบะยกสูงที่บอกเลยว่ามีออปชันนะครับที่ดีที่สุดในตลาดแน่นอนนะครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเนาะนะครับ ในส่วนของตัว Next Gen นะครับ ก็ดูดุดันนะครับ แล้วก็ใหญ่นะครับ ดูดุดันใหญ่แข็งแรงทนทานนะครับ มาในส่วนของตัวไฟนะครับ ที่เป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับผม แล้วก็นี่นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามชัดเจนแน่นอนนะครับผม แล้วก็นี่ครับทีเด็ดตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะ สวยงามมากนะครับ เปิดวิ่งกลางวันเนี่ยสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะครับ ก็ให้ความดุดันเนาะนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแผงรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับผม อ่า แล้วก็นะดูในส่วนของด้านล่างนะครับ แล้วก็นี่ครับในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับ ด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับหูลากจูงด้วยนะครับ อ่าหนึ่งหูนะครับ ด้านขวาเห็นไหมอ่ะนี่จะเป็นตัวนี้ครับ มีหูลากจูงมาให้นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มความอเนกประสงค์เนาะในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว Next Gen นะครับ รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะครับผม เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผม นี่ครับ ตัวเปิดฝากระโปรงจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันมีดียังไงกันบ้างนะครับ อ่า โอเคครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนั่นเองนะครับ แต่ที่พิเศษเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของตัวตรงนี้มันจะโล่งๆใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวนี้ครับเขาใช้เป็นพัดลมไฟฟ้านั่นเองนะครับ ในส่วนของพัดลมไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะทำให้มันไม่กินกำลังเครื่องนั่นเองนะครับผม แล้วก็ระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลย เพราะว่ามีตัวระบบไฟฟ้าเข้ามาควบคุมนะครับ ก็ในห้องโดยห้องเครื่องเนี่ยก็จะดูโปร่งนะครับ โล่งนะครับทำให้ระบายอากาศได้ดีนั่นเองนะครับ ในส่วนของช่องทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ก็ทำช่องว่างเผื่อไว้นะครับ เอาไว้สามารถเอาไว้วางแบตลูกที่สองได้นั่นเองนะครับ นี่ช่องด้านซ้ายนะ ใกล้ๆกับตัวที่เติมน้ำยาเช็ดกระจกนั่นเองนะครับ สามารถเอาแบตลูกที่สองวางตรงนี้ได้นะครับ ก็เพิ่มความอเนกประสงค์เวลาลูกค้า เอาไปใช้งานตั้งโครงตั้งแคมป์หรือเอาไปต่อแบบเครื่องตรงเครื่องเสียงเพิ่มเติมนั่นเอง นะครับ โอเค มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับแม็กอลอยเนาะขอบ สิบหก นะครับผมเดิมๆนะครับ อ่านี่ครับ นี่เดิมๆก็จะเป็นแม็กแบบนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าลูกค้าอยากจะไปเปลี่ยนแม็กอะไรเพิ่มเติมก็ไม่มีปัญหา นะครับผม แล้วก็ตกแต่งมาด้วยคิ้วล้อนะครับ ขนาด สาม นิ้วนะครับ มาจากโรงงานเลย นะก็สวยงามเนาะนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแก้มข้างเนี่ยเป็นแก้มข้างนะติดเลยนะคำว่าเทอร์โบนะครับเป็นดำด้านสลับดำเงานั่นเอง นะครับ แล้วที่นี่ในส่วนของตัว กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ ปรับไฟฟ้านะครับนี่เห็นไหมเป็นตัวระบบปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่กระจกมองข้างเนาะสวยงามเลยครับทีนี้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ด้วยเนาะเวลาเลี้ยวออกจากซอยมืดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดนะครับ บันไดเป็นบันไดติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ขนาดใหญ่อ่าดีไซน์ใหม่เนาะนะครับ มีตัวในส่วนของตัวกันลื่น แล้วก็ ล้างทำความสะอาดได้อย่าง ง่ายดายนะครับผม อ่านี่ครับ สวยครับกระบะแคปนะครับ ในส่วนของ ช่วงล่างนะครับอ่าต่อให้เป็น Next Gen นะครับ Ford เขาก็ยังเน้นเรื่องของความแข็งแรงทนทานเหมือนเดิมเนาะนะครับเชสซีขนาดใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาพร้อมกับโช้คไขว้นะครับ มีโช้คอัพไขว้ อ่านะครับ เพิ่มความ balance ในการขับขี่นะครับ แข็งแรงนะครับ ในส่วนของตัวน้ำมันเนี่ย ใช้เป็นดีเซลนะครับ เติมได้สูงสุดถึงมี บี ยี่สิบ เลยนะครับ บี เจ็ด บี สิบ เติมได้ทั้งหมด นะครับ แล้วก็อยากให้ดูกระบะครับ ในส่วนของตัวกระบะ ขอบกระบะเนี่ยดีไซน์ใหม่ นะครับ นี่ให้ดูมือครับ ผมวางมือเนี่ยเต็มมือผมพอดีเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้ใช้งานได้ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หลากหลายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เบาะตัวขอบกระบะที่มันแบนๆใหญ่ๆแบบนี้เนาะนะครับ ว่าจะเป็นวางของนั่งนึ่งอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเห็นไหมนะครับ มันสามารถแกะออกมาได้นะ ตรงนี้จริงๆมันเป็นตัวเขาเจาะรูไว้ให้ครับ เผื่อเราจะเอาไปติดอุปกรณ์เสริมนั่นเอง ใส่ roll bar ใส่อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องมาเจาะ รถให้มันเสียนะครับ อ่า ถ้าเราไม่ใส่เราก็ปิดไว้สวยงามนะครับ นี่ก็มีหลายๆจุดนะครับผม ในส่วนของตัวกระบะเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะว่ากระบะเราเนี่ยเป็นกระบะที่ลึกที่สุดนะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับ กระบะเนี่ยมีความลึกมากเนาะนะครับ ลึกถึง เท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อยยี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของตัวกระบะเนี่ยลึกถึง ห้าร้อยยี่สิบเก้ามิลลิเมตรก็ประมาณห้าเกือบเกือบห้าสิบสามเซนทีเดียวนะความลึกเนาะนะครับ แล้วก็ในส่วนของความกว้างเนี่ยครับ เขาบอกว่าตัวซุ้มล้อครับ มันมีการปรับขยายฐานล้อออกมา ห้าสิบมิลลิเมตรเนาะทำให้ตัวซุ้มซุ้มล้อเนี่ยครับมันเล็กลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในขนาดของตัวภายในกระบะเนี่ยสามารถใส่ในเรื่องของไม้พาเลทขนาดมาตรฐานนะครับได้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางที ลูกค้าเอาไปซื้อไปใช้บรรทุกนะครับ ข้าวทรงข้าวสารหรือว่าปูนหรืออะไรเงี้ยครับที่บรรทุกมาหนักๆเนาะเราไม่ต้องถ่ายออกจากพาเลทเนาะเราสามารถใช้โฟล์คลิฟต์เนี่ยยกแล้วก็วางเสียบเข้าไปบนรถกระบะได้เลยนะครับนั่นเองนะครับน่าจะเป็น แบรนด์เดียวเนาะที่สามารถใส่พาเลทไซส์มาตรฐานได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายกระบะนะครับก็จะมีเรื่องของตัว ความอเนกประสงค์อีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องของไม้บรรทัดไม่รู้เห็นไหมนะครับเห็นไหม นี่ครับมีขอบ มีขอบไม้บรรทัดนะครับสามารถวัด งานไม้งานช่างต่างๆได้อย่าง สะดวกสบายนะครับนี่มีตัวนี้ครับมีตัวปิดเอาไว้หนีบแบบตัวยึดไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ มีความอเนกประสงค์เพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของฝาท้ายเนี่ยดีไซน์ใหม่ นะครับขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ข้างล่างเป็นตาปั๊มเรนเจอร์ นะครับสวยงามเลยตัวตาฟอร์ดขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาด้วยนะครับให้ไฟเบรกมาด้วยก็เพิ่มความปลอดภัย ให้กับลูกค้าด้วยนะครับขณะขับขี่นั่นเอง อ่า แล้วก็ในส่วนของเสาอากาศนะครับเสาอากาศตัวนี้ให้เป็นแบบครีบฉลามมาเลยนะเป็นเสาอากาศแบบสองระบบ อ่านะครับจริงๆเป็นครีบฉลามก็สวยงามเนาะนะครับแต่ถ้าลูกค้าแบบอยากได้แบบฟังชัดๆนะครับก็สามารถเอาเสามาใส่เพิ่มได้นะครับเราก็มีแถมมาให้ อ่ะมาดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างแล้วกัน นะครับปึ๊บอ่าผมเปิดก่อนนี่ เริ่มด้วยตัวประตูก่อนเลยดีกว่านี่ครับ ตัว มือเปิดนะครับที่ที่ประตูเนาะด้านข้างดีไซน์ใหม่มีขนาดใหญ่มากนะครับสามารถวางแขนได้อย่างแบบ สบายเลยแล้วก็ตัวมือเปิดประตูเนี่ยซ่อนไว้นะครับอยู่ตรงนี้ เห็นไหมซ่อนไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ทำให้แข็งแรงทนทานแล้วก็ ไม่เกะกะนั่นเองนะครับในส่วนของตัว ปรับกระจกก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว เปิดปิด กระจกประตูเนี่ยนะครับเป็นระบบ เขาเรียกอะไรอะวันทัชนะครับกดคลิกเดียวมันก็เปิดได้เลยนะครับทั้งสองทั้งสองฝั่งนะทั้งคนขับและผู้โดยสารเลยนะครับ นี่มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับในส่วนของตัวแคปก็ กว้างใหญ่นะครับกว้างใหญ่นะครับ อ่านะครับมีช่องเก็บของนะครับสองช่องมีช่องนี้ นะครับแล้วก็ช่องนี้นะครับแต่ถ้าลูกค้าแบบไม่ได้เก็บของอะไรเงี้ยเราก็สามารถใส่เบาะแคปนะครับเพื่อ นั่งได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูกุญแจนิดนึงนะครับในรุ่นนี้นะมันกับมาพร้อมกับกุญแจรีโมทแล้วนะครับ นี่เลยนะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ นะครับเห็นไหมเอ่ยนะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ นะครับสามารถกด อ่ากดล็อกกดปลดล็อกได้นะครับ มา เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูแล้วกันนะครับ อ๋อลืมไป ผมต้องขึ้นไปเหยียบคลัตช์นิดนึง ปึ๊บนะครับ ก็โอ้โหแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าจอ หน้าจอหน้าปัดดีกว่าหน้าปัดนะครับหน้าปัดเป็นหน้าปัดขนาดใหญ่ นะครับขนาดแปดนิ้วนะครับอ่าแสดงผลเป็น แบบ Full เอช ดี นะครับชัดเจนเลยนะครับเป็นหน้าปัดดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ขนาดแปดนิ้วก็แสดงผลในเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของน้ำมันวัดรอบต่างๆนะครับมีเรื่องของอุณหภูมิน้ำมันเครื่องความร้อนของเครื่องมีทั้งหมดนะครับละเอียดมากนะครับในส่วนของภาษาเนี่ยก็ปรับได้เป็นทั้งไทยและอังกฤษนั่นเอง แล้วก็มาในส่วนของตัวหน้าจอตรงกลางนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าหน้าจอ Sync สี่ หรือ Sync โฟร์ เอ นะครับเป็นหน้าจอขนาดสิบนิ้วนะครับใหญ่มากนะเหมือน iPad เลยนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้นั่นเอง นะครับในที่ผมเชื่อมอยู่ก็ตัวนี้ก็ เชื่อมเป็นอ่า Android Android Auto นะครับของผมเองนะครับก็สามารถใช้งานแผนที่ Google Map ได้ นะครับผม แล้วระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ อ่าเขาเรียกอะไรครับมีทั้งแบบปรับแบบเป็นอนาล็อกเนาะนะครับแล้วก็ ปรับแบบที่หน้าจอทัชสกรีนได้นั่นเองนะครับก็เพิ่มความ สะดวกสบายนะครับในการใช้งานนะครับหลากหลายนะครับผม ด้านล่างนี่ครับนี่ครับทันสมัยมากครับมีช่องต่อ ยู เอส บี นะ Type A ไม่พอมี Type C ให้ด้วย นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual เนาะ เกียร์หก speed นะครับเห็นไหมแสงแรงมากเลยครับตอนนี้แดดแรงครับถ่ายอยู่กลางแดดเลยทีเดียวเชียว นะครับ อ่าในส่วนของตัวกระจกมองหลังเนาะนะครับ ให้ดูเบาะกันนิดนึงแล้วกันในส่วนของตัวเบาะ อ่า เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะนะครับ โอ้โหแสงแรงมากเลยครับแต่ตัวนี้เป็นเบาะผ้าแต่เป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะครับเนี่ยสวยงามเรียบนั่ง กระชับนุ่มมากแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับเห็นไหม นะครับระบายความร้อนได้ดีเนาะเวลาขนาดต่อตากแดดอยู่ผมขึ้นมาเปิดสตาร์ทก็เย็นสบายนะครับในส่วนของพวงมาลัยนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะเนี่ยเนี่ยรถผมใช้สองนิ้วเนี่ย สามารถหมุนพวงมาลัยได้อย่างง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้สะดวกสบายในการใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวไฟนะครับรุ่นนี้นะครับ ราคาหกเก้าเก้าให้ระบบไฟเปิดปิดออโต้ มาให้แล้วนะนะครับตัวนี้มีระบบเปิดปิดไฟออโต้กลางวันเนี่ยมันก็ ดับให้เรานะครับแต่บางทีตกกลางคืนฟ้ามืดอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เปิดให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ว่าเรียกว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับกระบะยกสูง นะครับที่ราคาถูกที่สุดแล้วก็ ให้ออปชัน ที่ดีที่สุดในตลาดนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว กระบะ ยกสูงแคปนะครับที่ราคาถูกที่สุดแล้วก็มีออปชันที่ดีที่สุดในตลาดนะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า แปด แปด สาม เก้านะครับ แปด สี่ ห้า หกนั่นเองอาเต๋านะครับผมนอกจากผมจะ แนะนำในส่วนของรถยนต์ที่ดีให้กับลูกค้าได้เรื่องของการใช้งานบริการหลังการขายนะครับผมก็ สามารถแนะนำลูกค้าไปตลอดได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ